สวัสดีครับวันนี้พบกับอีกคัน ได้เจอสายยกสูงออฟโรด ดูกันนะครับ นี่นะครับ Ford อันนี้คือ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ของที่นี่นะ อันนี้ รถใหญ่อยู่ โอ้เขายกสูงมาใส่ล้อขอบยี่สิบสี่นะครับ อ่ายางสามสิบห้าทับ สิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบสี่ ดูครับ อ่าแก้มเล็กนิดเดียว ชาวไทยน่าจะชอบกันสาย ออฟโรด four wheel โอ้เดี๋ยวผมจะ ทำการทำ อะไรแม้อันนี้เขาเพิ่งไปตะลุยโคลนมา สวยเลย ภายในดูดีอยู่ นะครับกว้าง โอเค เดี๋ยวผมต้องรีบทำงานแล้ว ใส่เครื่องนะครับ คันนี้ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด โฟร์ บาย โฟร์ ด้วยนะ ขับสี่นะคันนี้ แต่ผมเห็นที่ไหนเขาก็ขับกันคนเดียวนะ ไม่เห็นมีที่ไหนขับกันสี่คนเลย พาม เอาละครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในบนรถ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ผมทำอะไรแมนเสร็จไป เดี๋ยวผมจะออกไปลองรถ ดูว่ามันวิ่งเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ ที่อู่รถเยอะมาก นี่ครับข้างหลัง กว้าง นั่งสบายอยู่ เพราะว่าไว้วิ่งทางไกลๆได้ สบาย ด้านหลังอะไร ครับ เนี่ย อันนี้ออกไปลองแล้วครับ เมื่อกี้ติดรถอยู่ รถเยอะมากในอู่ รถสูงแบบนี้วิ่งยังไง เสียงโหดใช้ได้เลย อันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ โอเค พวงมาลัยเอียงนิดหน่อย วิ่งดีครับคันนี้ บางคันช่วงล่าง รถที่สูงแบบนี้บางคันขับไม่ดีเลยอ่ะ อันนี้ถือว่าคันนี้ถือว่าขับดีเลย ช่วงล่างนี่ใช้ได้ เจ้าของเขาเพิ่งไปเปลี่ยนล้อกับยางมาใหม่ <laughs> ประจำ ถนนเส้นเดิม ตอนนี้ผมก็คงรีวิวได้แค่นี้เพราะว่า มันก็ ช่วงเวลาที่ผมจะทำได้มันว่างอยู่แค่ตอนนี้ฮะ เหมือนเดิม โอ้วิ่งขับสนุกอยู่นะ สูงกว่าคนอื่นเขาหน่อยเห็นวิวทิวทัศน์ดี สบายสบาย อันนี้เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปตั้งพวงมาลัยใหม่ เพราะว่าพวงมาลัยเอียง แต่เสียงท่อรถเขา มีเร้าใจจริงๆ ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งคัน สูงมาก สูงมากๆ โอเค นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำของกินที่มาขายที่ มาขายที่อู่นะ
Uh, mineral water?
Yeah.
Yeah, mineral water.
Win. Winner.
Yes, mineral water.
Yeah.
Okay. Two?
Two.
Okay.
What is it?
Is a Spanish
Eh, Topo Chico.
Topo Chico.
Topo Chico.
Oh yeah, Topo Chico and uh, lemon.
Ajá.
Ah, okay.
Topo Chico con limón y hielo.
Ah,
Y chile.
what?
Chile.
Chile.
Yeah, hot. Spicy.
Ah, yeah, spicy chile. นี่นะครับ มี มีผลไม้
It's mango.
มี mango มีมะพร้าว เอ่อ มีมะนาว แล้วก็ผลไม้รวม อันนี้ที่นี่เราจะกินกับ กินอย่างนี้แล้วเขาเขาก็ขายอย่างนี้นะหน้าร้อน แก้ร้อนกันไว้ นี่น้ำน้ำชงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แก้วละสามเหรียญนะ ผลไม้ห้าเหรียญ อะไรเงี้ยครับ แต่ผลไม้เขาก็จะใส่กับพวกผักผงอันนี้ ผงพริกนี่ผงพริกพริกกับน้ำอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูกัน ก็แปลกๆดีนะ เอามาให้ชม ที่นี่อ่ะของเม็กซิกันจะกินกันแปลกๆอ่ะ <laughs> ไม่แปลกหรอกเขามันก็คงเป็นแบบของบ้านเขาอ่ะ เดี๋ยวภาษาผมก็ไม่ค่อยได้นะ ผมก็พูดงูงูปลาปลากับเขาไปอ่ะ <laughs>
Okay, amigo.
โอเค How much?
Six dollar.
Six?
Yeah.
I have I I no money.
No.
<laughs> นี่นะครับ
Uno, dos, tres, cuatro.
Cuatro. ฮะเดี๋ยว Thank you,
Thank you, amigo.
amigo.
Okay.
Yeah. ถ้าผมจะพูดกับเขา ถ้าผมพูดเก่งๆผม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 คงจะถามอะไรเยอะกว่านี้นะ แต่ผมได้แค่นี้จริงๆ <laughs> เนี่ยนะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ รสชาติ เดี๋ยวจะชิมแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ดู มันก็จะเป็นมีน้ำมะนาวแล้วก็โซดา แล้วก็มีผงพริกอะที่เขาว่า แล้วก็หยอดทาพาสโก้รู้จักกันนะทาพาสโก้อะที่มันเผ็ดๆอะขวดสีแดงๆฝาเขียวๆอะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน นี่ก็ชิมไปนะ แต่ผมเคยกินแล้วแหละ ลุงลุงก็เอาให้ผมกินเนี่ยครั้งแรกๆอ่ะ มันเป็นคือน้ำโซดา โซดาเปล่าๆ แล้วก็กับมะนาว มะนาวลูกหนึ่ง โซดาหนึ่งขวด แล้วก็ผงผงพริกอ่ะ แล้วก็ ทาพาสโก เหยาะออกมา <laughs> อยากเผ็ดแค่ไหนก็ใส่เข้าไป รสชาติมันก็จะก็คือน้ำโซดามะนาวแต่ เผ็ดๆอะเผ็ดๆอะแต่ไม่ใช่เผ็ดพริกบ้านเรานะ มันเป็นเผ็ดพริกแบบบ้านเขาอะเอาเมื่อเช้านี้ผมจะถ่ายรถขายของที่เป็นขายอะไหล่ของพวกเครื่องมือช่างนะ แต่ผมไม่ว่างไม่ทันเขาผมเลยไปถ่ายไม่ได้ มันเป็นแบบรถแบบเรียกหกล้อคันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็มีของอยู่ข้างในที่เป็นของเครื่องมือช่าง คือช่างไม่ต้องออกไปหาซื้อข้างนอกเลย คือแบบซื้อที่นี่ได้ ผมเคยขึ้นไปแล้ว เดี๋ยววันไหนผมผมว่างแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายให้ดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะเขาก็จะขับไปตามอู่นั้นอู่นี้อย่างเงี้ย เราสั่งออเดอร์ได้ของมา หรือว่ามีของในนั้นเลยเราก็ได้เลยอะไรเงี้ย จ่ายเงินสดได้จ่ายบัตรเครดิตได้ แต่ที่นี่ก็จ่ายบัตรเครดิตกันอยู่แล้วนะ เขามีเครื่องรูดมีอะไรอย่างงี้ได้หมด เดี๋ยวไว้วันไหนว่างเดี๋ยวผมจะทำให้ดู <laughs> มันทำให้คิดถึงตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นที่ผมอยู่แต่อู่นะ มันก็จะมีอะไรแบบนี้มา โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ